โอเค สวัสดีทุกคนจ้า ลองลอง ลองดูว่า ไลฟ์สดเขากล้องเขาเป็นยังไง ไม่เคยใช้แอปเลย นานมาแล้วนะคะ ลองดูว่า หน้าตาผ่องใสใช้ได้ไหม <laughs> อยู่ไอ้นี่ สตาร์บัค ทานใน น้ำมะม่วงปั่นนะคะ บรรยากาศรอบๆ แล้วก็มาซื้อไอ้นี่ด้วย เครื่องชงกาแฟนะคะ ลองดูกัน เพราะเราไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ ฟีเจอร์สดนานมาก จะสวยไหม โอเคได้อยู่นะ ขอตั้งไว้นี่หน่อย อันนี้ขาตั้งกล้องเดี๋ยวต้องไปหาซื้อ สำหรับการไลฟ์ จนนี้ยุ่งนะ ยุ่งงานยุ่งการนะ อันนี้ใส่เสื้อน่ารักดีนะคะ เป็นสีขาว ต้องตั้งกล้องนะ เดี๋ยวไปปรับฟีเจอร์ไลฟ์ได้ น่ารักมาก ใส่เป็นชาแนลสร้อยคอ เป็นเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุมชาแนล แต่ว่าอากาศมันร้อน แหม อยากจะเล่าเรื่องไอ้หนีไฟกันเนาะ อยู่กรุงเทพมันก็ แออัดนะ คุณนีน่าเข้ากรุงเทพนะ ไปเที่ยวไอ้นี่บ่อยขอเมาท์มอยนะ ใส่สูทหน่อย อากาศเขาเย็นนะใน ไอ้สตาร์บัคเป็นลูกค้าประจำเขาไง ใส่สูทหน่อยเป็นทางการ ไลฟ์สด <laughs> เออ ใส่สูทหน่อย เป็นทางการไง วันนี้เขาไปใส่ไอ้ชุดชาแนลไง คอลเลกชันของเขาหมดอะสร้อยเส้ย จากชาแนล โอเค อากาศเย็นค่ะ อยู่ในสตาร์บัคคอฟฟี่ แบบน่ารักน่ารักกระถักเปียหน่อย ดูว่าภาพเป็นไง ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ทำเล็บมาด้วย สวยดิ สีฟ้าพาสเทล วันนี้ใส่คอลเลคชันชาแนลหมดเลย เครื่องประดับเซอร์เซอร์ เขาอร่อยนะคะ เอฟ ซี เราไม่รู้ว่าขึ้น top fan นี่มันหมายถึงอะไรเนาะ นี่พี่นีน่าเขาทำน่ารักมากเลย เนี่ย พี่นีน่า เป็นในนี่หลุยส์วิตตอง แล้วก็ สตาร์บัค อู้ต้องหาที่สงบสงบลองดูกล้อง อร่อย ก็ไม่แพงเราสองร้อยห้าสิบแก้วใหญ่ เป็นสมาชิกไงก็แบบ มันขึ้น top top fan เราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหนึ่งในคลิปบอร์ด ในการแสดงการสนับสนุน ไอ้ลงส่งข้อความในแชทสดเพื่อ Super Chat ไม่ ด็อกเตอร์ต้องการแบบว่า ทดลอง feature ไง นี่ไปไลฟ์สดใน TikTok ก็สนุกมาก คนดูคนดูก็เยอะ ที่ TikTok นะ แต่ว่ากล้องเขา คืออยากแค่เปรียบเทียบ feature ไงว่า การใช้งานกล้องเนี่ย เป็นไงแต่ที่ TikTok นี่คือกล้องแบบ กล้องมันเป็นแอปไง ทำให้เราเหมือน เอ ไอ เอ ไอ ยังสนุก เป็นเหมือน เอ ไอ เลยแหละตัวเราอะ แต่งแบบว่าเราอะแต่งแบบสวยเกินจริงเลยอันนี้ <laughs> แต่อันเนี้ย ของ ส่วนของ YouTube เนี่ยเหมือนตัวจริงมาก แบบไม่มีการแบบว่าใช้เอฟเฟกต์อะไรแต่งในการสดนี่พูดตรงๆนะคะ คือหน้าฉันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอะคือแบบ สดสด real time เลย เออ พูดถึงเรื่องอันนี้ เรื่องเมื่อวานนี้ว่าไฟไหม้นะ เราก็ดูข่าวเราชอบเราชอบแบบว่า นี่เรามีเวลาไง เวลาเราก็ไม่มาก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้ว เพราะว่าเรามาทานสตาร์บัคเราก็อยากจะลอง feature ของ YouTube ดูว่าการใช้งานโอเคไหมสวยไหม ภาพเพิ่มการบันทึกอะไรมาเราก็ไม่เคย เข้ามาไลฟ์สดนานแล้วเราไม่ได้ว่างเราทำงานเนี่ย ตอนนี้เราทำไร่ทุเรียนอยู่ไงเราก็เหนื่อยๆนะ เราไม่ได้มีเวลาแบบว่ามานั่งไลฟ์ทุกวี่ทุกวันเหมือนสมัยก่อนเราต้องทำมาหากินไง เราต้องหาเงินไง เออ เมื่อวานนี้นะ ดูเขาบอกเออยังดีนะคุณพระคุณพระคุณเจ้า ยังส่วนมากจะเป็นคนที่ว่าคนแบบ อายุมากอะนะ ที่เขาบอกว่า ติดเตียงแล้วก็หนีไม่ค่อยได้คนแก่อะไรเงี้ยเขาก็เข้าเข้าไปช่วยมาเมื่อวานเนี้ย เออคุณแม่ว่าโอเคเลยละการช่วยเหลือ แต่ไอ้บนคอนโดเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ทำงานไงระบบน้ำที่ดูเมื่อวานไม่ทำงาน แล้วก็น้ำพอดี ดีไอที่ระบบแจ้งเตือนนะ เขาก็โอเค คือมันเปิดดังปี๊ด คนก็บอกว่าหนีมาในคอนโดนั้นฉันถามว่าคนเยอะไหมเยอะนะ เป็นหลักพันคนนะ เป็นพันคนนะหนีตาย บางคนก็แบบชั้นสิบเจ็ด ชั้นสิบเจ็ดคือมันหนีลงก็ไม่ได้ไง เพราะว่าควันมันระคุระคุ้งเข้าตา มันก็ต้องหนีขึ้นไปชั้นสิบแปด ก็มีทั้งหมด เออ สามสิบแปดชั้นก็ต้องหนีขึ้นไปชั้นบนสุด คนเขาก็ไม่รู้จะถ้าหนีลงมาล่าง อ้าว ฟันก็สำลักฟันตาย ก็เลยต้องหนีขึ้นไปชั้นบน เออมีกระเช้ากระเช้าขึ้นไปดับไฟนะ ดับไฟสำหรับช่วยเหลือนะ แต่ว่าถ้าสำหรับตัวดิฉันนะ ดิฉันคิดว่าถ้ามีไอเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปช่วยนะ มันจะดีมากเลยนะคะ สำหรับช่วยคนที่ว่าเขาแบบติดอยู่ในไฟตรงนั้นนะ จริงๆยังไม่มีคนรู้นะ เรื่องเวลาเราเจอไฟอะไรทำยังไง แต่อันนี้มันเป็นข้อปฏิบัติของต่างประเทศเขา เขาก็ใช้บางทีเราเนี่ย ส่วนมากอะคนเราจะไม่มีสติหรอก เวลาที่ฟันมันเข้าไป มันก็แบบสำลักอะ แล้วอยากคุยไง อยากช่วยเหลือแล้วก็พูดเนี่ย มันสำลักฟันอยู่ในกระอักแป๊บเดียว มันก็หมดสติ เขาหมดสติปุ๊บเนี่ยเราก็ช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะ ถึงเวลาตรงนั้นใน เออ เวลายามคับขันนะนะ เพราะนั้นเนี่ยตามหลักสากลสำหรับการช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ปฏิบัติการหนีไฟจริงๆเนี่ยดูโดยพื้นฐานแล้วนะ คือคงไม่มีการซักซ้อมแผนในการหนีไฟที่อยู่กรุงเทพบอกตรงนะ คุณนีน่าไปกรุงเทพอะ มันแออัดมาก แออัดมากนะคะ คอนโดเนี่ยอยู่สูงนะ โอ้โห ที่สูงแบบ แล้วคนก็เต็มทุกห้องเลย แออัดจริงๆนะ ที่มีความคาดว่าคงเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆ คงไม่มีการซ้อมแผน ปกติเนี่ย เออ เราจะต้องซ้อมแผนนะ ซ้อมแผนในการหนีไฟ ในการซ้อมวิ่ง ประตูหนีไฟ แล้วก็ตรวจสอบพวกอาคาร แล้วก็บันไดหนีไฟให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะดูเรื่องของเวลาเราต้องสอน สอนพวกที่อยู่ในห้องให้มีถังดับ ถังดับเพลิง คาดว่าผู้พักอาศัยอะคงไม่มีถังออกซิเจน ที่เราต้อง ต้องใช้ทุกห้องเนาะ มันจำเป็นต้องมีทุกห้องนะ เพราะว่าบางทีเกิดไฟชงไฟช็อต ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ นิดๆหน่อยๆเนี่ย เราสามารถใช้ถังออกซิเจนเนี่ย ถังดับเพลิงอะฉีด ฉีดนะคะ ฉีดได้เลย เวลามันเกิดประกายไฟเล็กๆ มันจะได้ไม่ลุกลาม แล้วก็กระจายไปจากห้องอื่นนะคะ ไอ้ตรงเนี้ย เราจะต้องเตรียมพร้อม ถ้าเราเป็นหน่วยงาน ของไอ้นิติบุคคลเนี่ย ก็ควรจะต้องเตรียมความพร้อม ในการ เอ่อ รับมือกับเหตุไฟไหม้แบบว่า มันฉุกเฉินขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือเขาเกิด สวิตช์มันช็อตจากในห้องแล้วบางทีเสียบอย่างเงี้ยปลั๊กอะเวลามันช็อตมันก็ปุ๊บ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 มันก็ติดได้เลย อันนี้เคยเจอเหตุการณ์นี้นะคะ แต่ดิฉันก็สับคัทเอาท์อย่างเร็วเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ให้ลุกลามไปตอนที่เราอยู่ไง เราต้องรีบ สับคัทเอาท์ลงเลยสำหรับในห้องนะ สำหรับทุกคนน่ะ คือไม่ใช่ตัว ตัวดิฉันนะ ตัวผู้พักอาศัยก็ตามที่อยู่ในห้องคอนโดมันแออัดไง ถ้าเกิดแบบเนี้ยนะ เราจะต้องวิ่งไป แบบว่า สับเบรกเกอร์ลงก่อนนะ สับ สับเบรกเกอร์ไฟลงก่อนเลยในห้องที่ท่านพักอาศัยนะ เราตัดเบรกเกอร์ปุ๊บ มันก็จะตัดวงจรการลัดวงจรทั้งหมดและในตัวอาคาร ในตัวห้อง หรือว่าทางนิติของบุคคลจริงๆมันเป็นเจ้าหน้าที่ของนิติอ่ะ ก็ควรจะต้องให้ความรู้สำหรับ ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดด้วยตัวดิฉันน่ะเป็นประธาน ของนิติบุคคลของหมู่บ้าน แล้วก็คอนโดอยู่ ซึ่งค่อนข้าง มีความรู้ด้านการเตรียมแผนและการวางแผนฉุกเฉิน เพราะนั้นเนี่ย ก็อยากจะช่วยเหลือ บางคนเป็นเจ้าหน้าที่แต่ก็ยัง ขาดความรู้ในการช่วยเหลือลูกบ้านนะ นี่นี่ทำงานมามีเงินเดือนนะเป็นแสนนะนะคะ ในอดีตแต่ปัจจุบันก็ยังเป็นประธานอยู่ นะ ก็เราต้องเตรียมซักซ้อมการหนีก่อน แล้วก็เราต้องมีการประชุมลูกบ้าน ลูกบ้านที่คอนโดของเราอะ เราต้องลองประชุมนะ ทุกเดือน ทุกเดือนเลยนะ ประชุมว่าเนี่ยเราจะมีการซ้อมในการหนีไฟนะ ในตัวอาคารทั้งหมด สามสิบแปด ชั้น เหมือนที่กรุงเทพที่เกิดขึ้นนะคะ คาดว่าไม่มีการซ้อมอะ เพราะว่าแต่ละคนก็ เคยได้ฟังนักข่าวเขาบอกว่ามัน ชุลมุนวุ่นวายเลยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเขาบอกชุลมุนวุ่นวายมาก แบบคนหนึ่งแบบวิ่งบันไดหนีขึ้นข้างบน อีกคนหนึ่งหนีลงข้างล่าง ไอ้แต่ คนที่อยู่ต่ำกว่าชั้นสิบเจ็ดลงมาจะรอดเพราะอะไรปะ เพราะว่า เวลาฟันไฟอ่ะ มันจะขึ้นที่สูงไง มันก็กระจายขึ้นไป ชั้นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแบบพวยพุ่งขึ้นอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไอ้ ไอ้ตัวที่อยู่ชั้นสิบแปดก็ลงไม่ได้ละ หนีไม่ได้ เพราะว่ามันจะสำลักควันตายอ่ะ นึกออกนะ แต่คนที่อยู่ระหว่างชั้นสิบหกอาจจะรอด สิบหก สิบห้าลงมา ไอ้ชั้นหนึ่งจะรอด เพราะว่าหนึ่งเขาหนีทัน นะ ยังเนี่ยยังเพราะว่าโชคดี โชคดีเพราะว่าเขามีมีไอตัวสัญญาณแจ้งเตือนยังทำงานมันดังปี๊ดดัง ดังลั่นเลยในตัวอาคารนะ โชคดีคุณพระช่วยคือ คนน่ะเพราะว่าไม่มีคนตายแล้วก็ คนที่บาดเจ็บเลยนะคะโอ้โหดิฉันนี่ภาวนาเลย เออไม่อยากให้มีการแบบการตายเกิดขึ้นการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะออกมาช่วยแต่ตามหลักปฏิบัติสากลเนี่ย ถ้าเกิดมันมีลักษณะไฟจริงๆอะความร้อนเราทนไม่ได้หรอก แต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย ก็ควร สมมติว่าเรามีผ้าเป็นผ้านวมใช่ไหม ผ้านวมที่เราอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันจะต้องมีผ้าห่มถูกไหมแล้วก็เอาผ้าเนี่ยนะคะ ฉีดน้ำให้ฉ่ำเลยเอาผ้าผ้าเช็ดเช็ดผมก็ได้ผืนหนึ่งฉีดน้ำฉ่ำๆแล้วผ้านะคลุมไปทั้งตัวเลยค่ะหนี วิธีการช่วยตัวเองเอาตัวรอด เอาผ้าห่มแล้วก็ชุบน้ำเป็นผ้านวมดีกว่า น้ำไม่ให้ฉ่ำๆแล้วก็คลุมผมหัวคลุมเท้าคลุมอะไร แล้วหน้าตาก็ปิดตาปิดอะไรด้วยผ้า เออผ้าเช็ดผมก็ได้ก็ชุบน้ำแล้วก็หนีออกมาเชื่อไหมน้ำเนี่ยมันช่วยได้นะ ตามหลักปฏิบัติสากลเขาทำอย่างนี้เวลาหนีไฟมันช่วยได้มากเลยเพราะอะไรน้ำดับไฟไง มันช่วยทำให้เรารอดมาจาก ความร้อนเปลวไฟมันยังมีน้ำฉ่ำๆ คุมตัวเราไงมันก็ช่วยให้เราเกิดแผลผุพองหรืออะไรมันยังเข้าไม่ถึงถูกไหมล่ะมันก็ยังดีอ่ะบรรเทาทุเลา บรรเทาอาการที่จะเกิด การอักเสบ แสบร้อนผิวหนังไหม้อะไรเนี่ย ช่วยได้มากเลยไม่งั้นนะถ้าเราไม่มีตรงเนี้ยถ้าเกิดเปลวไฟมันแรงปุ๊บเนี่ย เนื้อตัวเราเนี่ยไหม้เป็นดักแด้แล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยไหม้ไปหมดเลย ไฟเนี่ยมันแรงยิ่งกว่าอะไรอีกอ่ะเพราะนั้นที่ดรนีน่าบอกเนี่ยคือเราคุมมาหมดเนี่ย การที่เราจะได้รับโอกาสที่อวัยวะเราต้องไหม้ไหม อะไรไหมมันช่วยบรรเทา ให้เราแบบร่างกายเราสมบูรณ์แบบในการที่เราหนีไง เราต้องป้องกันตัวอย่างนี้นะ เกิดถ้าดูแล้วก็เอาไปแชร์ต่อด้วยเพราะว่าอยากช่วยเหลือคน เธอจะกดไลค์กดแชร์ก็ได้ นะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นการเยียวยาเขาเมื่อวานนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวจะลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเปิดใหม่ในเซ็นทรัลนะนี่นั่งสตาร์บัคเรียบร้อยละ เขาก็บอกว่า เมื่อวานเนี่ยนะแต่ละคนแบบไม่เคย เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะแบบฝันหนีดีฟอนะเขาบอกนะโอ้โห กรีดร้องแตกตื่นชุลมุนชลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยอะเมื่อวานฉันฉันก็ดูข่าวอยู่ใน YouTube ตลอดเลย อยากเอาใจช่วย อยากจะคิดว่า เอ้ยจะมีไอ้ในใจคิดว่ามันต้องมีแผนสำหรับกรุงเทพ จะต้องมีไอ้ เฮลิคอปเตอร์นะ เฮลิคอปเตอร์เพื่อบินไปช่วยคนนะ จุดที่สำคัญก็คือจุดที่เป็นด่านฟ้านะ ด่านฟ้านะ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในห้องนั้นก็เอาไปทำอะไรแต่ปกติตามสากลนะ ตามพวก ดิฉันเป็นประธานของหมู่บ้านคอนโดไง เป็นประธานใหญ่เลยแหละ ก็จะต้องแจ้งลูกบ้านว่าห้ามคุณห้ามใช้แก๊ส เป็นตัวเร่งให้ระเบิดเลยแหละในตัวอาคารจะเป็นแก๊สมินิ แก๊สถังแก๊สกระป๋อง ไม่ควรใช้ปกติสากลในคอนโดเนี่ยเราเป็นประธานเราก็ต้องแจ้งเตือนลูกบ้านว่า ไม่ให้ลูกบ้านไปหิ้วแก๊สเกิดอะไรมาใช้ในคอนโดมันจะระเบิด แล้วก็ให้ใช้เป็น เตาไฟฟ้า นะคะ หรือไมโครเวฟ นะ เวลาประกอบอาหารจะทำให้เกิดความปลอดภัยมากกว่าตัวแก๊สแก๊สเนี่ยเวลา วาล์วเสียหรือว่าหัวเปิดเสียเนี่ยมันระเบิดพรุบเลยนะคะ เนี่ยดรนีน่าไม่ใช้เลย เพราะว่าเวลาดรนีน่าทำอาหารก็จะใช้เป็นไมโครเวฟนะคะ ทำ เนี่ยเพราะว่ามีไมโครเวฟเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเรียกว่าเป็นกระทะไฟฟ้าก็อยากจะแจ้งเตือนลูกบ้านแล้วก็ประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี นะที่ดูอยู่อยากช่วยเหลือ ท่านจะได้ปลอดภัยไง ถ้าท่าน อยู่แล้วท่านไม่รู้จักวิธีการดูแลความปลอดภัย มาตรการในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า มันก็นำมาถึงหายนะ เวลาคับขันอ้อเอาชีวิตไม่รอดก็ตายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบเกิดเหตุ เศร้าสลดใจ แต่ถ้าตามหลักสากลในเมืองนอกนะ เขาจะส่งสัญญาณนะ เปิดเทเลโคงดังมาก แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปช่วยคนนะคะ บนที่เป็นชั้นดาดฟ้าค่ะ ใช่ไหม มันค่อนข้างเร็วนะ ใช้เฮลิคอปเตอร์มันสามารถถ่ายคนหรือว่าเอาคนลงมาลงรอบนึงน่ะ ได้เป็นสิบคนนะ ถ้านั่งแน่นๆน่ะ แต่ถ้าใช้กระเช้าไฟฟ้าท่านที่ดูอ่ะมันจะลงได้มาทีสองสามคนนะคะ มันก็ช้า นะ ช้าด้วยในการกระเช้าไฟฟ้ามันช้ากว่าจะขึ้นกว่าจะลงกว่าจะช่วยช่วยคนก็ได้น้อยสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ เราสามารถบินขึ้นบินลงช่วยได้อย่างรวดเร็วเลย จะเป็นคนเป็นพันก็ตามก็สามารถทำได้เร็ว อย่างเฮลิคอปเตอร์เนี่ยสำหรับหน่วยงานราชการของในกรุงเทพนะหรือเป็นเอกชนอีกตามคอนโดต่างๆจะมีสักสองลำก็ดีนะ ต่อหนึ่งอาคารนะ อะไรมาเดี๋ยวสลับลำนี้ลงลำนี้ขึ้นได้เร็วต่อการช่วยเหลือคนต่อการปฏิบัติหน้าที่ไงฮะมีลำเดียวก็ช้าอีก ถูกไหมล่ะเราต้องมีเฮลิคอปเตอร์ไว้ถึงสองสองลำไอ้คันนู้นลงปุ๊บอีกคันหนึ่งลงขึ้นขึ้นไปช่วยกันสลับกันเปลี่ยนเอาคนขึ้นเอาเอาคนลงนะมันจะเร็วและ ที่คิดว่า บนชั้นดาดฟ้าด้านหนีขึ้นไปเป็นเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะ ตรงดาดฟ้านะ เพราะเขาลงก็ลงไม่ได้ไงติดชั้นสิบเจ็ดจะลงได้ไงสำลักควันตายอยู่นะ ก็คิดถูกแล้วล่ะที่เขาหนีขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะอันนี้นะ ก็อยากช่วยเหลือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ดู YouTube ของดรนีน่า <laughs> ก็อยากแค่อยากอยากลองทดลองระบบดูปกติจะไลฟ์ในใน TikTok ก็สนุกดีเพราะว่า เอ ไอ ทำหน้าสวย <laughs> ก็ สองทุ่มกว่าแล้ว นะขอบคุณมากสำหรับการติดตาม และรับชมมีคนถามว่า เอออาจารย์นี้นะเขาจะไม่ดูดวง <laughs> ไม่ดูละ ไม่ดูละเลิกละ เพราะว่ามันไม่ได้เงินได้ทองอะไรนะการสนับสนุนอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> นะ เออมันไม่มีรายได้อะ <laughs> ไม่มีรายได้จาก YouTube อะ เออ เราจะมานั่งดูดวงอะไรอะบาทนึงเรายังไม่ได้เลยก็ตอนนี้ก็มาทำในนี่ของตัวเองไร่ทุเรียนอันนี้ออกลูกแล้วนะ ก็หายไปอย่าง YouTube ก็ไม่ค่อยปกติไม่สบายหัวฟาดพื้นจะตาย <laughs> เนาะ ก็รักษาโรงพยาบาลกรุงเทพแต่ว่าหมดเงินไปค่อนข้างเยอะก็ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ มีภาวะหลงลืมเป็นพักๆ <laughs> แต่หมอบอกว่าดีขึ้นละ ก็ไปตรวจสุขภาพหัวใจแข็งแรง สมบูรณ์ขึ้นหมอบอกไปตรวจโรงพยาบาลกรุงเทพ <laughs> รักษาหมดตังค์ไปหลายไปหลายล้านเลยจะใช้ไอ้นี่ประกัน ประกันใจให้แบบสาหัสนะจริงๆถ้าหายไปก็บอกแล้วว่า <laughs> สงสัยจะตายมาแล้วไม่ได้มาไลฟ์ YouTube นะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงแล้วนะเพราะว่า ทุกคนเขารู้กันอ่าโพสในเฟซประจำเวลาไปรักษาโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะบอกว่าตอนนี้กำลังเจาะเลือด <laughs> ให้น้ำเกลือตอนนี้กำลังใส่หน้ากากก็ก็เป็นหนักหนัก ไม่รู้สึกตัวหรอกเพราะว่าใส่ไอ้เนี่ยใส่ที่ครอบจมูกมันเป็นเครื่องช่วยหายใจนอนอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพน่าจะสองอาทิตย์ หลายล้านนะ แล้วก็เข้าเข้าอุโมงค์ ซี ที สแกนก็สแกนสมองเพราะว่า คุณหมอก็รักษาดีหลายล้านเนี่ยเขากลัวว่าเราเออ กลัวว่าเส้นเลือดสมองแตก เขาเขากลัวถ้าเส้นเลือดสมองแตกก็บอกว่าเดี๋ยวจะพิการ พิการเลยไม่งั้นก็อาจจะตายฉับพลันเลยอันนี้หมอเขาเป็นห่วง เออตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ ก็รายงาน เอฟ ซี ตอนนี้รักษาตัวอยู่ก็มีทั้งฉีดยา ให้ยามากินต่างๆเพราะว่า มันมีภาวะแบบปวด บางทีมันปวดเหมือนไมเกรนอะเวลามันมันเหมือนช้างล้มมันล้มไปหัวฟาดพื้นเลือดมันไม่ได้ออกไง เออ มันก็มีอาการแบบจะปวดเส้นประสาททางซ้ายที เดี๋ยวปวดเส้นประสาททางขวาทีอะไรเงี้ย แล้วบางทีแบบว่าพูดมากอะไรก็เหนื่อย คือมัน มันต้องบอก เอฟ ซี ว่ามัน มันไม่เหมือนเดิมละ มันไม่เหมือนเดิมในการมาไลฟ์สดทุกวี่ทุกวันหรือว่ามาไลฟ์ดวงเหมือนสมัยก่อน มันทุก ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมคือตัวเรา ตัวเรามัน มันมีปัญหาด้านสุขภาพ นึกนะ คนไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ตอนเนี้ยก็ ก็พลิกฟื้นขึ้นมา เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ คุณหมอช่วย คุณหมอช่วยโรงพยาบาลกรุงเทพเขาไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณพระช่วยนะ คุณหมอช่วย ก็ตรวจสุขภาพ ตรวจอวัยวะอะไรก็ดี ดีขึ้น เรียกว่าฉีดสเต็มเซลล์ไปหลายล้าน เซลล์ต้น ต้นกำเนิดต้องฉีดความจำก็ที่แรกก็หลงลืมนะ พอฉีดเข้าไปปีหนึ่งก็ต้องจ่ายค่ายาแพงมากหลายล้านต่อปี ก็ความจำนี่หลงลืมก็จำ จำไม่ได้คือเรื่อง แต่ว่า เอ๊ะ เฮ้ย ฉันจอดรถเก๋งอยู่ตรงเนี้ย แล้วฉันลงไปข้างล่างแป๊บนึง แล้วรถฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> อันนี้ก็นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเลยนะ มันจำไม่ได้ มันเหมือนสูญเสียความทรงจำอะค่ะ ไปเป็นช่วงสั้นๆ เราจำไม่ได้ มันนึกไม่ออกอะ นึกไม่ออกรถจอดตรงไหน <laughs> แต่ตอนนี้ก็ ก็ ก็โอเคนะ ก็เขามีวิธีการทดสอบเราไง เวลารักษาตัวหมอโรงพยาบาลกรุงเทพนะบอกบอก very good คือแบบเชี่ยวชาญพิเศษดีกว่า เขารู้เลยอ่ะ เขาเป็นหมอแบบอายุรกรรมอายุรเวชนี่เขาเก่งมาก เขาตรวจทุกอย่าง เขากินดีอยู่ดีรักษาตัวจะกินอะไรหมอเขาก็จะกินอะไรไหมด็อกเตอร์ก็สั่ง จะกินอะไร คือแบบถ้ามีเงินจ่ายไง อันนี้มีเงินจ่ายเพราะประกันจ่ายไง ดีดีมาก นี่ยังทำประกันตัวเดิมอยู่เลย อุบัติเหตุไง อันนี้มันหัวฟาดเนี่ย <laughs> เป็นอุบัติเหตุไง เออ เราก็ยังทำอยู่ เพราะว่าเรามัน คนเรามันไม่แน่ไม่นอนอ่ะ จริงอ่ะ แล้วดิฉันเนี่ยเห็นสัจธรรมกับความตายที่มันรอฉันอยู่ตรงหน้าถึงสองครั้ง จริงค่ะ คนเราความตายมันเสี้ยวนาทีจริงๆแล้ว เขาบอกแล้วอาจจะไม่ได้ไลฟ์ YouTube นั่นน่ะ ก็แต่เนี้ยถ้าพูดยาวไม่ได้ เพราะว่ามันมีอาการเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงก็ถึงเวลาที่จะไปแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว อาจารย์แม่จะไปทานไอ้นี่ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเปิดใหม่ในเซ็นทรัลไง ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มาก สำหรับการ support แล้วก็ขอบคุณมากที่ เราอยากมาช่วย แต่สมัยก่อนสมัยก่อนเราทำ YouTube เนี่ยใครจะ วันหนึ่งอะเราต้องคุยกับ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี อยากฆ่าตัวตายนะ ไม่มีที่ปรึกษา เราเนี่ยดรนีน่าจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้ มันมีทุกคนมีปัญหาทุกคนแหละ นะ ตัวดิฉันก็มีปัญหาหายไปฉันก็ไม่ต้องไปทำมาหากินนะ หาเงินหาทอง ตอนนี้ก็ดีดีหน่อยเพราะว่า ก็มีแรงขึ้นมาได้ทำ ไร่ทุเรียนจะออกลูกกันแล้ว แล้วก็ เลี้ยงปลาแล้วก็ทำพวกเกษตร เกษตร เอ ไอ ก็แปรรูปอาหาร แล้วก็จะมีทำเบเกอรี่อะไรทานเองเนี่ยค่ะ แล้วก็เพราะว่ามาซื้อเครื่องชงแคปซูล เครื่องชงของ Amazon เขาเป็นเครื่องชงกาแฟสด แล้วเป็นแคปซูลแท่งแล้วก็จะชงที่บ้าน ก็ตัวตัวหนึ่งก็สี่พันไม่แพงหรอกเครื่องชงกาแฟ แล้วเราซื้อไอ้ตัวแคปซูลของไอ้ ไอ้สตาร์บัค พูดพูดผิดของสตาร์บัค เป็นเครื่องชงกาแฟตัวละสี่พันแล้วก็ไอ้เป็นแคปซูลแห้งแล้วก็อัดใส่ ได้เลย มันมีหัวเดียวสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ย ซื้อเนี่ย ก็ชงอร่อยค่ะ ของเขาอร่อยมันมาสำเร็จรูปเพราะดรก็จะทำไอ้นี่ไง ทำปลูกกล้วยหอมไว้เยอะมาก ก็ได้ทำเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอมแบบไม่ได้ใส่แป้ง แล้วก็ใช้อบ ตู้ไมโครเวฟนี่ซื้อมา แล้วก็จะทานชงทานเองเป็นเค้กกล้วยหอมมันฟรีนะคะก็ใส่พวก choc chip วานิลาอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยทำเอง แล้วก็ได้สุขภาพว่าเราไม่ทานแป้ง no แป้ง <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการ ป้องกันไฟ นะ มันเกิดขึ้นได้อะเนื่องด้วยแบบ อากาศร้อนด้วยในตัวอาคาร เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดทรุดโทรมบางทีสายมันขาดมันก็ ช็อตได้ บางทีมันเป็นที่ power bank ของเราหรือว่าเป็นที่ว่าโทรศัพท์ตรงเนี้ย แบตมันบวม ว่าแบตมันบวมมาชาร์จมันก็เกิดการระเบิดได้ เพราะนั้นเนี่ยอยากให้เราเนี่ย พวกสำคัญเลยนะลูก อันนี้พระพิฆเนศสวยมาก สำคัญเลยนะ แบตตรงเนี้ย เราจะต้องเปลี่ยนแบต คอยดูอุปกรณ์โทรศัพท์ให้ดี เดี๋ยวอาจารย์แม่ก็จะไปเปลี่ยนแบต iPhone กับ vivo ตัวนี้ เปลี่ยนสองเครื่องเลย เพราะว่าเราใช้งานมาก็เป็นปีแล้ว พอสมควรแต่การเปลี่ยนแบต เนี่ยเราก็อยากจะบอกลูกๆด้วยสีว่า เราจะต้องดูโทรศัพท์เราเตรียมไปไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย เราจะได้ปลอดภัย เวลาเราชาร์จเราไม่แบบ เลินเล่อเราไม่ประมาทนอนชาร์จไฟระเบิดตุมตามขึ้นมา เราก็ไม่ได้ตายคนเดียว คนอีกเป็นพันคนเราต้องมาเดือดร้อนกับเราคนเดียวงั้น ใช่ไหม นั่นแหละอันนั้นเนี่ยเราต้อง เตรียมตัวให้พร้อมเราอย่าประมาทนะคะ เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันในเป็นคอนโดเป็นลูกบ้าน เพราะว่าอาจารย์นีน่านี่สอนลูกบ้าน มาแบบ หลายพันคนอะที่หมู่บ้านอยู่หลายพันหลายพันหลังอะ เป็นประธานนะ <laughs> ก็โอเคขอบคุณนะคะ I love you support.